ก็กินยาซะสิ
โอ้ขอพระไทย <laughs> ตอนแหล
แม่ของเจ้าเสด็จไปช่วยพ่อ
วางยา
โดยที่พ่อไม่รู้ตัวเป็นทอง อีนาตยาเรรามิทร มันจับแม่เจ้าขี่ม้าลา แม่เจ้าต้องสิ้นใจตายกลางสนามรบ
ไปตายคาม้าตอนไหน
ความผิดของพ่อในวันนั้นมันติดใจพ่อมาตลอดเวลา
ว่าไม่จริง
มินทาลูก พ่อคิดว่า มีอยู่สิ่งเดียวเท่านั้นที่แม่เจ้าต้องการ ชีวิตมันต้องแลกด้วยชีวิต จำพ่อให้ดี ดาบเล่มนี้ เจ้าจงรับมันไว้ และจำไม่ขึ้นใจ อีนาตยาเรรามิทรสองคนมัน เป็นคนเก่ง ถ้าเจ้าเจอมันที่ไหน ให้ฆ่ามันที่นั่น